ผมคิดว่าความรักมันคือการเปลี่ยนแปลง
ความรักของผมก็คือรักแท้ที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรครับ อยากให้มันมาพร้อมจังหวะและเวลาที่เหมาะสมครับ
รักน้ำรักปลา ก็อยากจะให้หันมา รักเพียงชลาลัย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
Sunset X Y เพียงชลาลัย
สวัสดีครับ ผมมอสหลงนะครับ รับบทเป็นพี่ซันครับ
สวัสดีครับ ผมอิสแบงกี้นะครับ รับบทเป็นหนูลินครับ
สวัสดีครับ ผมเจเจนะครับ รับบทเป็นจุลดิตครับ
สวัสดีครับฟงครับ รับบทเป็นชาญครับ
สวัสดีครับพีทวาชาครับ รับบทเป็นโยธาครับผม
สวัสดีครับ เตนนท์เตชะพัฒน์รับบทเป็นแซมครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับเขาเรียกว่าออฟฟิศแล้วกันนะฮะเป็นบอสแล้วก็เป็นน้องๆพนักงานแล้วก็เป็นเด็กฝึกงานอะไรเงี้ยครับก็ภายในออฟฟิศเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอลเวงเกิดขึ้น เนื่องจากบอสเนี่ยไปเล่นแอปหาคู่บังเอิญว่าไปปัดโดนพนักงานเอ้ยเขาเรียกว่าเด็กนักศึกษาฝึกงาน ก็เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเป็นบอสแล้วก็เป็นนักศึกษาฝึกงานอะไรเงี้ยครับก็คุยคุยกันมาบังเอิญว่ามาเจอกันแล้วก็เราไปโกหกเขาว่าเราเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไป แต่พอรู้ความจริงก็เลยมีเรื่องที่สนุกเกิดขึ้นในออฟฟิศใช่แล้วแต่ละคู่ก็จะมีปัญหาต่างกันครับผมใช่มีปมต่างกัน แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้จะมี part อดีตชาติด้วยเป็น part ที่ period อ่ะให้แบงค์เล่าดีกว่า period
ก็อย่างที่เห็นใน trailer หรือว่า EP 1 นะครับ เราก็จะมีเขาเรียกว่า part อดีตชาติก็คือมีพญานาคด้วย หลายๆคนจะถามว่า เฮ้ยทำไม mood romantic comedy อยู่ดีๆ มีแบบพญานาคได้ยังไง อันเนี้ยอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ เพราะว่าคือเรื่องเนี้ยมันก็จะมีสอดแทรกความเชื่ออยู่ แล้วก็ความเชื่อเนี้ยมันมาจากความฝันของหนูลินก็คือตัวละครผมที่ฝันมาโดยตลอด แล้วก็ไม่รู้ไม่มีสาเหตุว่าทำไมถึงฝันสิ่งนี้ แล้วก็จะเริ่มเขาเรียกว่าหาต้นตอว่าทำไมเราถึงฝันแบบนี้ในทุกๆคืนอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้แฟนๆเข้ามาร่วมติดตามความสนุกในออฟฟิศ
ความรักของผมก็คือรักแท้ที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรครับ อยากให้มันมาพร้อมจังหวะและเวลาที่เหมาะสมครับ การที่ความรักจะเกิดได้ผมว่ามันมีหลายเหตุผลครับ บางทีเราอาจจะเดินสวนกัน วันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ครับ แต่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ที่เราเจอกัน
นิยามความรักสำหรับผมนะครับ คือไร้ขอบเขต ไร้พรมแดนครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องมีอะไรมาปิดกั้นในเรื่องความรักสักอย่างเดียว การที่เราได้รักใครเนี่ยเราก็จะมีแต่ความรู้สึกดีที่ให้แก่กัน มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วคอย support ซึ่งกันและกัน แล้วมันทำให้การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันไปในทางที่ดี แล้วก็ได้ energy ที่ดี ออกมาเจอผู้คนที่ดี แล้วก็มอบความรักดีๆ ให้แก่กันครับปรบมือสิครับรอเลยครับ
ความรักของผมนะครับ ผมเปรียบความรักของผมคือรสชาติ ผมรู้สึกว่าจริงๆ ความรักมันคือมวลพลังอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้โดยที่เราไม่คิดว่าเราจะทำมันได้ ความรักมันอาจจะไม่ได้มีแค่ความสวยงาม มันอาจจะมีความขมขื่นด้วย มันคือบทเรียน ความรักมันคือชีวิต เพราะฉะนั้น วันนี้มันอาจจะหวาน พรุ่งนี้มันอาจจะเค็ม พรุ่งนี้อาจจะเปรี้ยว วันนี้อาจจะเผ็ด ความรักก็คือรสชาติ เพราะฉะนั้นเราก็ควรเรียนรู้ในทุกๆ รสชาติ เพื่อให้ชีวิตเรามันแบบเขาเรียกว่าหลากหลายมากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นนิยามความรักของผมครับ
ผมคิดว่าความรักมันคือการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า
อืม
คนเราเวลารักใครสักคนหนึ่งอ่ะบางทีอ่ะมันก็จะมีสิ่งที่เราอาจจะ เป็นอยู่แล้วหรือไม่ได้เป็นหรือบางทีเราอาจจะชอบสิ่งนี้หรือไม่ได้ชอบ เพราะงั้นอ่ะถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเนาะเราจะยอมเปลี่ยนแปลง เพื่อเขา
อืม
สักอย่างหนึ่งสมมติบางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบร้องเพลงแต่ว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาชอบร้องเพลงมาก
อืม
เราก็อยากจะร้องเพลง ใช่เราอยากจะร้องเพลงเพี้ยนๆไปกับเขาหรือว่าเขาชอบกินหมูกระทะ แต่เราไม่ชอบกินหมูกระทะ เราอาจจะครึ่งทางไปกินชาบูได้ไหมเธออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าความรักมันคือการเปลี่ยนแปลงใช่ใช่
ความเสียสละ
ประมาณนี้ครับ
ของผมนะครับความรักของผมก็คือเหมือนการที่เราชอบสีสีหนึ่งอะครับมันไม่ต้องมีเหตุผลนะฮะมันอยู่ที่ความรู้สึกของเรา สมมุติว่าผมชอบสีแดง ผมก็ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรให้กับสิ่งสิ่งนั้นมากมาย เพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าผมชอบสีแดงเท่านั้นเอง แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องหวือหวาหรืออะไรก็ได้ เหมือนนั่งรถไฟที่แบบไม่ใช่รถไฟเหาะเป็นรถไฟตรงๆ มันไม่ต้องว้าวหรืออะไรมันไปด้วยกันแบบง่ายๆ มันไปด้วยกันได้ตลอดนะครับ
ทุกคนพูดนิยามความรักไปแล้ว ผมก็จะพูดสั้นๆแล้วกัน
ว่า
รักน้ำรักปลา ก็อยากจะให้หันมา รักเพียงชลาลัย ขอบคุณครับ
ปิดจบสวย
อยากสลับบทกับใครหลายๆคนเนี่ยอิจฉาคุณหนูลินผมก็อิจฉาเหมือนกันที่แบบว่าเนี่ยนะ แต่ว่าเราเคยไอ้นี่ไว้ที่หนึ่งเราบอกว่าเราอยากเป็นคุณชาเอ้ยชื่ออะไรนะคุณซัน
คุณซัน
โอ้
ชาญ
ย
จะไม่ใช่แล้ว
เราอยากเป็นคุณชาญอ่ะ
อ่ะเราก็นี่ไงคุณชันอยู่ในหัว
อ่า
เพราะว่า เดี๋ยวคุณจะได้เราเห็นใน แบบว่า โอ้ trailer ตอน EP 2นะครับว่าพอ เด็กๆฝึกงานมาหาคุณซันใช่ไหมแล้วคุณซันก็จะหันมาแบบว่าเท่ๆเราอยากจะมีซีนแบบว่า slow แบบหันมาเจอทุกคนแบบเท่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมอยากสลับกับจุลดิต
อืม
ผมรู้สึกว่าผมชอบ character จุลดิตเพราะว่า ผมเป็นคนที่เวลาแบบอยู่กับเพื่อนอะชอบเล่นใหญ่เวลาเล่าแบบเฮ้ยเข้าใจใช่ป่ะแบบ เราชอบเล่นใหญ่ใส่อารมณ์ inner ใดๆให้มันสนุกขึ้น
ยังไงอ่ะไม่เคยเห็นเลยอะพูดเลย
เอออยากเห็น
ไม่ด้วยความที่ character นี้เป็น character ที่มีความสดใสสดชื่นผมรู้สึกว่ามันตรงกับ character ผมด้วย ก็เลยอยากเปลี่ยนเป็น character นี้
ผมอยากเป็นโยธา
อืม
เอ้ย
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอยากเป็นโยธาเพราะว่าบทมันสนุก
อืม
หนึ่งเลยคือชอบเมาส์พูดเยอะเป็นบทที่ไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่แล้วก็ถือว่าอยากเป็นแบบนี้บ้าง
นี
ใช่
ร่อน่บ้าง
อยากเห็นแล้วเจเล่นให้ดูหน่อย
อยากเล่นเป็นพี่ซันครับ เพราะว่าคืออยากขับรถสปอร์ต ขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แล้วก็ไปดูแลผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งอะไรแบบนี้
คือบทที่ผมอยากเล่นสุดๆเลยก็คือเป็นแซม เหตุผลที่อยากเล่นเป็นแซมเพราะว่าเขามีหลายบุคลิกเนาะแล้วก็คืออะในซีนอะในบทอาจจะเขียนมาน้อย แต่ว่าเราสามารถ react ด้วยหน้าอะไรอย่างนี้ หรือแบบหลาย ๆ อย่างคือรู้สึกว่าอยากมีความเป็น bad boy
คุณชาญครับ คุณอยากเล่นเป็นใครครับ
อยากเล่นเป็นคุณซานครับ
อุ้ยฮอตนะเนี่ย
ทำไมมีแต่คนอยากเล่นเป็นฉัน
เหตุผลเดียวคืออยากเป็นประธานบริษัทไง อยากเป็นเจ้าคนนายคน คู่ชีวิตตระการตา นิรันดร์การ
สนุกสนาน ภัยพิบัติ always love you
ความลับ ความลวง ปาฏิหาริย์ครับ
ทุกภพทุกชาติไม่เคยมีมาก่อน ล่อลวงตา
อดีต ปัจจุบัน อนาคต
จบ
ก็สามารถดูซีรีส์เรื่องนี้ได้นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางช่องวัน31เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ที่เดียวเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าก็จะมีความแซ่บความเผ็ดความหวานที่มากเข้าไปอีกนะครับ ในเวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรานะครับ ก็ตั้งใจมากก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ